ให้รักเราละลาย กระจายในพ้องชนผู้ทุกคนตลอดกาล
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่นาฏซูดานของเราหน่อยครับ วันนี้นะครับโอ้โห ทั้งเหนื่อยทั้งนะครับ สารพัดเลยนะครับอุตส่าห์มานะครับ ร้องเพลงให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งในวันปิดงานครั้งนี้นะครับใครสนับสนุนซีดีของพี่นาฏซีดาซูดานนะครับพี่นาฏซูดานมีซีดีหกสิบเจ็ดเพลงนะครับร้อยบาทอยู่ด้านหลังนี้นะครับด้านติดติดกับเครื่องเสียงนี้นะครับช่วยกันได้ช่วยกันนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับไปช่วยกองทุนนวีที่เขาใหญ่มานะครับวันนี้ก็ตรงดิ่งมาร่วมงานปิดกิจกรรมปล่อยหนังสือของเราในวันนี้เลยนะครับวันนี้เราจะอยู่ด้วยกันจนถึงสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มนะครับหนังสือบนชั้นนะครับที่เขียนว่างดปล่อยจะปล่อยวันสุดท้ายตอนสี่ทุ่มทั้งหมดนะครับ เราจะถ่ายรูปร่วมกันนะครับหน้าเต็นท์นะครับ คุณธีรพัฒน์นะครับผู้จัดการนะครับ เซฟวันนะครับจะมาถ่ายรูปกับเราแล้วหลังจากนั้นนะครับไม่มีพิธีรีตองอะไรมากชอบเล่มไหนก็เอาไปเลยหนังสือบนชั้นตอนนี้สงวนสิทธิ์นิดนึงนะครับอย่าเพิ่งรับอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งจับไปนะครับพร้อมเพรียงกันเพราะว่าอาสาสมัครของเราคัดตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับสี่ทุ่มพร้อมเพรียงกันนะครับ ถ้ามาถึงแล้วตอนนี้ลงทะเบียนแล้วเลือกดูทั้งห้าโต๊ะก่อนนะครับห้าโต๊ะนี้มีอะไรบ้างหนังสือเป็นหมื่นๆเล่มนะครับไม่ว่าจะเป็นแมกกาซีนโต๊ะแรกนะครับหนังสือทั่วไปโต๊ะใหญ่โต๊ะยาวโต๊ะสองนี้นะครับหนังสือสัมสาระหนังสือกล้วยตูนนะครับโต๊ะสามหนังสือการ์ตูนเด็กๆโต๊ะกลางนะครับและริมสุดนู้นนะครับหนังสือทั่วไป วันนี้นะครับใครที่เอาหนังสือมาร่วมปล่อยกับเรานะครับหายเหนื่อยแน่นอนเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับก็มีคนลงทะเบียนรับหนังสือแปดร้อยกว่าท่านนะครับเกือบพันเกือบพันรายนะครับแล้วก็วันก่อนก็แปดร้อยกว่านะครับวันนี้น่าจะทะลุพันไปแล้วนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับหนังสืออ่านแล้วของท่านคือหนังสือใหม่ของเพื่อนนะครับหลังจากวันนี้แล้วนะครับใครที่มีความตั้งใจที่จะเอาหนังสือที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นตำราเรียนแมกกาซีนนะครับหนังสือที่ระลึกต่างๆนะครับถ้าจะเอามาร่วมนะครับ ส่งมอบได้ที่ตลาดเซฟวันนะครับที่สำนักงานตลาดเลยนะครับสำหรับที่โคราชแต่ถ้าเป็นที่กรุงเทพนะครับส่งมอบกับเรานะครับเครือข่ายเพื่อนหนังสือที่ชั้นสี่หอศิลป์กรุงเทพนะครับที่นั่นเป็นศูนย์ประสานงานและรับหนังสือนะครับมีเป็นกี่ร้อยกี่พันเป็นหมื่นเป็นแสนเล่มเราก็รับได้นะครับเรารับทุกประเภทเพื่อจัดกิจกรรมปล่อยหนังสือร่วมกันนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับขอประชาสัมพันธ์ใครที่ใช้ Facebook นะครับรบกวนกดถูกใจเครือข่ายเพื่อนหนังสือนะครับกดถูกใจเครือข่ายเพื่อนหนังสือรู้ข่าวว่าปล่อยหนังสือที่ไหนเมื่อไหร่ทันทีนะครับกดถูกใจตลาดเซฟวันนะครับตลาดดีๆของคนโคราชนะครับรู้ข้อมูลกิจกรรมเกี่ยวกับการเปิดพื้นที่ทางการอ่านสร้างพื้นที่ทางปัญญาร่วมกันนะครับเช่นกันนะครับกดถูกใจทั้งสองเพจนี้ได้นะครับ และ ท่านที่เลือกหนังสือแล้วมือเปื้อนนะครับเลือกหนังสือแล้วมือเปื้อน ด้านหน้าขวามือนะครับมีน้ำให้ล้างมือหน้าเต็นท์นะฮะขวามือ
ทีเท่านั้นนะครับหนังสือเก้าเล่มนะครับอยู่ในมือของท่านหรือยังและหนังสือสำคัญที่จะเป็นของท่านนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเวลาสำคัญจะมาถึงแล้วนะครับหนังสือที่อยู่บนหนังสือที่อยู่บนชั้นนะครับมีมูลค่ามหาศาลมากแต่เราจะให้ท่านฟรี
ตอนนี้เท่าแล้ว
ครับมีมูลค่ามหาศาลแต่เราจะให้ท่านฟรีหนังสือบางเล่มราคาเป็นหมื่น
สิบห้าโอ
เราก็ให้ท่านฟรีราคาเป็นพันเราให้ท่านฟรีราคากี่ร้อยแล้วแต่เราจะให้ท่านฟรีนะครับหนังสือบางเล่มไม่มีอีกแล้วนะครับมีอยู่ที่นี่เท่านั้นนะครับ
้แม่เจ้า
ครับครับคุณเสือครับเดี๋ยวขอปรึกษานิดนึงกรณีหนังสือบนชั้นนี่
ครับผม ครับ
ได้คนละกี่เล่ม
เออบนชั้น
เอาลอง
ครับหนังสือบนชั้นให้สิบคนละเล่มก่อนนะครับแต่ตอนนี้ห้ามจับห้ามจองนะครับ จะขอ ประชาสัมพันธ์กติกาคร่าวๆนะครับหลังจากนี้นะครับจะเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมถ่ายรูปหน้าเต็นท์นะครับหน้าเต็นท์กิจกรรมปล่อยหนังสือนะครับเชิญทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาเลือกใหม่นะครับเราจะยืดหยุ่นให้เลือกกันนะครับเกินเก้าเล่มเกินสิบเล่มก็ได้ไม่มีปัญหานะครับแก่เชิญทุกท่านนะครับมาร่วมเป็นถ่ายรูปเป็นสักขีพยานในการปิดงานปล่อยหนังสือครั้งนี้นะครับกิจกรรมของเรานะครับ ภายใน สี่ห้า นาทีนี้นะครับ กิจกรรมปล่อยหนังสือของเรานะครับจัดปล่อยมาแล้วสามวันนะครับคนลงทะเบียนโดยประมาณนะครับน่าจะไม่น้อยกว่า สามพัน คนนะครับสามวันนะครับแล้วก็หนังสือทั้งหมดนะครับน่าจะได้มีผู้ร่วมบริจาคร่วมปล่อย เก้าสิบกว่ารายนะครับก็เกือบร้อยคนนะครับฉะนั้นนะครับหนังสือปล่อยไปมากมายนะครับอีกสามนาทีนี้เชิญทุกท่านบริเวณด้านหน้านะครับเชิญหน้าเต็นท์เลยนะครับทุกท่านนะครับหนังสือไม่ต้องกลัวนะครับวางไว้ก่อนก็ได้ถือก่อนก็ได้เชิญมาหน้าเต็นท์เลยนะครับเราจะมาถ่ายรูปร่วมกันเพื่อปิดกิจกรรมปล่อยหนังสือในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวน้องบอยนะครับอาสาสมัครเชิญออกมาด้วยนะครับ ทุกคนเลยนะครับทุกคนเชิญเลยนะครับ
ท่านที่ท่านที่หยิบยังหยิบหนังสือบนชั้นขอวางไว้ก่อนนะครับขอท่านห้อยไว้คืนก่อนหรือวางไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมีกติกาในการให้หนังสือท่านนะครับอย่าเพิ่งหยิบหนังสือในชั้นนะครับตอนนี้ขอทุกท่านวางหนังสือไว้ก่อนครับวางไว้ก่อนเลยนะครับเราไว้ใจกันครับเราไว้ใจกันครับแล้วหนังสือวางไว้ก่อนแล้วออกมาถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีกติกาเล็กๆน้อยๆมอบหนังสือสำคัญสำคัญที่ท่านอยากได้ให้กับท่านครับตอนนี้ขอก่อนครับวางหนังสือสำคัญสำคัญที่ท่านอยากได้ไว้ก่อนครับแล้วออกมาถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกกี่นาทีเดี๋ยวผมขอดูนาฬิกานิดนึงครับ เหลือเวลาอีกเพียงสองนาทีเท่านั้นเหลือเวลาอีกเพียงสองนาทีเท่านั้นนะครับครับท่านที่กำลังเลือกอยู่นะครับขอความกรุณานิดนึงมาถ่ายรูปร่วมกันด้านหน้าก่อนนะครับกิจกรรมสำคัญครั้งนี้นะครับสามร้อยปีจังหวัดนครราชสีมาเพิ่งมีครั้งนี้ที่ จัดยิ่งใหญ่ที่สุดครับเอาวางไว้ก่อนก็ได้ครับเอาวางไว้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขอทุกท่านออกมาด้านหน้ามาถ่ายรูปร่วมกันครับเป็นเกียรติให้กับทีมงานที่เหน็ดเหนื่อยตอนนี้กำลังจะยืนทรงตัวไม่อยู่แล้วนะครับนะครับครับขอความกรุณานะครับท่านที่จับหนังสืออยู่บนชั้นขอวางไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีกติกาเล็กน้อยนะครับในการที่จะจ่ายหนังสือออกไปให้ท่านปล่อยหนังสือครับคุณแขกเชิญด้านหน้านิดนึงครับเป็นเกียรติให้กับพวกเราด้วยครับ ครับทีมงานที่ตอนนี้สลบไปแล้วขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยพยุงทีมงานออกมาหน่อยนะครับครับช่วยพยุงทีมงานออกมาหน่อยนะครับแล้วพี่น้องครับที่กำลังเลือกหนังสืออยู่ขอผมขอได้รับเกียรติในการมาถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะครับตอนนี้นะครับด้านหน้าเรานะครับด้านหน้าเต็นท์ของเรานะครับครับหนังสือวางไว้ก่อนก็ได้ครับครับเชิญนะครับคุณมาศซูดานนะครับตอนนี้มาจากซูดานครับมาจากซูดานครับ ครับ เชิญนะครับท่านที่อยู่ด้านในครับขอขอความกรุณานิดนึงหนังสือวางไว้ข้างในได้นะครับไม่มีใครเอานะครับครับ และตอนนี้นะครับเราขออนุญาตนิดนึงที่จะ ทำทำพื้นที่ในการถ่ายภาพนะครับรถที่สัญจรไปมาขอความกรุณานิดหนึ่งรอสักครู่หนึ่งนะครับ ครับแป๊บหนึ่งนะครับ โคราชปล่อยหนังสือเซฟวันโคราชปล่อยหนังสือเซฟวันโคราชปล่อยหนังสือเซฟวันเอาอีกทีโคราชปล่อยหนังสือเซฟวัน ไป ไป ได้ ครับเดี๋ยวขอกติกานิดหนึ่งครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณพงศ์นะครับได้พูดถึงกติกาการรับหนังสืออะไรต่างๆนะครับ
ครับ เล่มนี้กำลังฮอตมาที่โต๊ะลงทะเบียนกันเลยน้องๆคนไหนอยากจะเลือกหนังสือไปเลือกต่อได้เลยนะครับเก้าเล่มสิบเล่มสิบสิบแปดแล้วเดี๋ยวต้องให้ คุณธีรพัฒน์เป็นคนจับฉลากละ
เดี๋ยวใครใครยังไม่ได้ลงใครยังไม่ได้ลง
อ่าใครไม่ลงชื่อบ้างอ่าลงนะฮะลงนะฮะ
เพราะตอนนี้กติกามันเปลี่ยนใหม่เพราะมีคนมาจองเยอะมากเนาะครับ
ครับ
ครับลงแล้วเนาะ
ลงแล้วนะฮะอ้าว อ่าคุณ โอเคพี่อ่าสตาฟเราพร้อมหรือยังครับสิบ
ดูดูเอ่อกล้องกล้องกล้องเตรียมด้วยนะครับกล้อง
อ่า อ่ากล้องเตรียมกล้องเตรียมนะครับอ่า shelf อื่นๆใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งหยิบกันนะครับอย่าเพิ่งแย่งกันแล้วก็บอกเลยนะครับว่าเพื่อความแบ่งปันกันทั่วถึงหนังสือบน shelf อ่าหนังสือบน shelf เราจะให้แค่คนละหนึ่งเล่มเท่านั้น ใครได้ใครได้นัทนายนัทนายอยู่ไหน โอ้โหกลับไปแล้วมั้งเนี่ย ยังอยู่ใช่ไหมอ่าเชิญครับเชิญครับอ่าเชิญครับอ่าคุณวิรวัฒน์มอบให้ครับครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อ่าถ่ายรูปครับ
ครับเลือกได้เลยนะครับคนละเก้าเล่มนะครับยังมีสิทธิ์อยู่
ครับครับ ครับยังอยู่นะครับ
นะครับคนละเก้าเล่มนะครับเป็นลังเล นาทีสุดท้ายแล้วนะครับนาทีสุดท้ายแล้วครับ
ครับหนังสือบน shelf เราจะไม่ค่อยไล่ปล่อยนะครับเดี๋ยวนะครับ shelf อื่นอย่าเพิ่งแตะต้องนะครับเอา shelf นี้ รับกันหมดหรือยัง เอาคนละเล่มหยิบไปใครอยากได้ อ่าใครอยากได้ช่วยดูด้วยนะน้องนะครับใครได้ shelf นี้แล้ว shelf อื่นไม่ต้องไปยุ่งนะครับแบ่งๆกันไปนะครับ เอาเร็วๆนับหนึ่งเวลามีน้อยนะครับนับหนึ่ง
ได้สมใจแล้วเนี่ยได้สม
เอานับสอง นับสองนับสอง shelf นี้หมดหรือยังหมดหรือยัง หมดแล้วนะใครได้แล้วห้ามไปที่ shelf อื่นนะครับ shelf อื่นต้องให้เพื่อนคนอื่นต่อไปเราแบ่งกันนะครับเราอยู่กันมาดีทั้งสามวันแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่สวยงามนะครับ เรียบร้อยนะ มีใครเอาอีกไหม shelf นี้อ๋อมันจองเขาจองเฉพาะ shelf เขานะครับเขาไม่สน shelf อื่นถ้า นับสองแล้วนะครับนับสอง เอาสองครึ่ง สองจุดเจ็ดอ่ะสองจุดแปดสามอ่ะสตาร์ทเก็บลงให้หมดครับทีมงานเก็บเก็บเอาเก็บแล้วเก็บแล้วไม่ต้องไปวางที่ไหนเก็บเลยใส่กล่องเลยนะครับเดี๋ยวมอบให้ตลาดต่อไป อ่า shelf นี้ shelf นี้ อ้าวมีใครไม่ซ้ำกันบ้างไหม คุณพี่มีใครที่อยากได้เหมือนกับเราบ้างเอาไม่มีพี่พี่เอาไปเลยเอาเอาไปพี่เชิญครับ เชิญครับ อย่าลืมสนับสนุนเครือข่ายด้วยนะครับกล่องอยู่ด้านหน้านะครับเนี่ยคนละเล่มครับได้ยัง กำลังหลายใจอยู่อย่าอย่าโลเลนะฮะ หยิบเลยอ้าว เอาแล้วใครอยากได้หนังสือที่เชล เห็นเลงกันนักกันหนานะครับ จับดูนะครับว่ามาถึงเวลาแล้วแล้วนะครับ อ่าเชลอื่นเขารออยู่เอานับสอง เอาไม่รู้จักหรือไงกฤษณัยโปรชาเออนั่นนะครับหนังสือดีนะครับรับไปเลยพี่นี่ศักดิ์ชัยบำรุงพงศ์ครับเสนีเสาวพงศ์ครับอ่าฝาแดงรู้หนังสือดีหยิบไปเลย อ้าวนับสองนะครับ นับสองอ่าน้องอาสาสมัครขอที่นี่ทางนี้คนนึงครับพอนับสามแล้วเก็บเลยไม่ต้องรอนะครับเดี๋ยวมา นับสอง สองครึ่งสองครึ่งสองครึ่ง อ่าน้องบอลเดี๋ยวเก็บเลยนะอันนี้นะ หยิบได้ยังเอาใคร เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นประวัติศาสตร์ว่าเราอยู่จนถึงเลิกกิจกรรมสนุกมากนะครับ อ่ะ หยิบไปสอง อ่านับสามจบนะครับ น้องเอ๊ใครเก็บอันนี้ได้เก็บด้วย อ่าเชิญครับคุณศิลปะเชิญเชียวเชียวนี้อ่าเชียวนี้ใครใครเลือกบ้าง มีไหมอ่าเล่มไหนครับ หยิบเลยมีใครเอาอีกบ้าง เออรู้สึกไม่เรียบร้อยกันดีครับ <laughs> นะฮะ เอาไปเลยครับน้องไม่ต้องนับจำนวนแปดเก้าเล่มสิบเล่มสิบเอ็ดเล่มไม่เป็นไรเอาไปนะครับ ครับช่วยกันนะครับสนับสนุนเครือข่ายด้วยอ่าชั้นอื่น ชั้น อ่าน้องบอลครับเดี๋ยวเก็บชั้นนี้ตามเลยนะครับนับหนึ่งมีใครเอาอีกไหมนับสอง นับสองสองครึ่ง หนังสือดีๆนะฮะเนี่ย เขาคัดกันมา เนี่ยอย่างนี้เนี่ย นับสามเอาไปอ่านไหม อ่า โอเค เดี๋ยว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 คนอื่นรอ อ่าอย่าทะเลาะกันนะครับแบ่งกันเราสวยงามอ่าเชียวนี้เป็นเชียวที่โอ้ หนังสือเพียบเลยดีด้วยนี่เอา ไหนมีใครคิดว่าไม่มีคู่แข่ง อ่าเล่มนั้นมีใครเอาไหมครับมีใครสนใจมากกว่าคนเดียวไหม สองคนอ่ากี่ครับอ่าฉลากต้องมาตรงนี้นะครับใครทำสลากนะครับ บุญนี้ด่วนเลยนะครับคนเห็นไม่ตรงกันนะครับ เล่มเล่มไหนมีปัญหาเอามานี่ อ่าเอามานี่ครับเดี๋ยวส่งไปทางอาสาสมัครเลย อ่าเล่มนี้ทำจับฉลากให้หน่อยนะครับ อ่าช่วยทำฉลากให้นิดนึงนะครับเช่นเล่มนี้นะครับ เล่มเล่มอื่นมีใครเห็นชอบตรงกันไหม อ่าไม่ชอบตรงกันหยิบเลย หยิบครับอย่าทะเลาะกันนะครับ อ่าแบ่งกันอ่าคนละเล่มพอถ้ามันเป็นชุดเอาไปสามเล่มเลย
ใช่ไหม
อ่าตกลงมีกี่คนครับเมื่อกี้ สองคนครับสองคนแค่นั้นเองอ่าทำฉลากมาสองคนนะครับ
เอาเอาไปเลยได้ไหมพี่
ได้ เขาปล่อยเขาแจก
อ่าหมดแล้วนะหมดแล้วนะ หมดแล้วมา
ใครหยิบจันตาราเนาะ
เอาเรียบร้อยแล้ว
เจอไหม
อ่าเชิญเชิญมาทางนี้เชิญมาทางนี้
ไปแล้วเหรอ
ใครเรียบร้อยแล้ว
โอ้ไปแล้วเขา
หายเลย
เขาเล็งถึงไหน
ยังไม่ถึงบูนู่นเลยยังยังไม่หายเลย
ชั้นลงนะครับน้องยกชั้นลง เอามาเชลใหญ่ใครอยากได้เล่มไหนที่ไม่ซ้ำกัน อาหยิบ ถ้าใครซ้ำกันมีปัญหาเอามาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะจับฉลากให้ ไม่มีวิวาทะหยิบไปได้เลยถ้ามีวิวาทะมาบอกเรา คนละหนึ่งเล่มครับ ครับอ่ามาแล้วครับ อันหนึ่งสอง พระเจ้าห้าร้อยชาติใครครับนะอ่ามาจับ เบอร์หนึ่งใครเอาครับใครเอาเบอร์หนึ่ง อ่าใครเอาเบอร์สองอ่า ครับ เอาจับเลยคุณธีรพัฒน์ซ้ายขวาซ้ายขวาอ่าไม่มีใครรู้ใคร เบอร์สองได้ครับครับน้องไม่เป็นไรนะครับหนังสือเราเยอะไปเลือกไปเลือก เอา ชั้นนี้มีปัญหาอะไรไหมไม่มีเลือกแล้วออกไปเลยครับ ขยายพื้นที่หน่อยไปเลือกหนังสืออื่นๆ ได้หรือยังครับหยิบเลยคนละเล่มหยิบแล้วเดินออกเลยครับ อย่าช้าหยิบแล้วเดินออกเลยเชิญครับเชิญเชิญอ่าอย่าลังเลหนังสือกรรมการสิทธิ์เนี่ยเอาไปอ่านกันบ้างเล่มหนาๆ โอ้อันนี้หลายตอนมาก อ่าเอาปกไปโชว์ตู้หนังสือก่อนเดี๋ยวค่อยๆตามเก็บให้ครบชุด นี่ที่บ้านผมมีทุกเล่มเลยอันเนี้ย อ้าวอ้าวอ้าวมังกรหยกภาคหนึ่งภาคสอง ได้หรือยังถ้าได้แล้วเชิญออกขยับมอบหนังสือเก้าสิบกว่าลายเกือบร้อยลายเหมือนกันนะครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณ ตลาดเซฟวันนะครับคุณธีรพัฒน์นะครับผู้จัดการนะครับและตลาดเซฟวัน ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับขอบคุณสลสสหภาพการรถไฟแห่งประเทศไทยขนส่งนะครับสนับสนุนการขนส่งทางรถไฟจากสถานีหัวลำโพงถึงนครราชสีมานะครับขอบคุณ พี่แขกเครื่องเสียงนะครับขอบคุณนิตยสารคู่สร้างคู่สมขอบคุณนิตยสารมาร์เก็ตเทีย มอบมาร์เก็ตเทียมานะครับขอบคุณ ขอบคุณนิตยสารอาร์ตสแควร์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณร้านน้ำนายอินนะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณอาสาสมัครขอบคุณผู้อ่านหนังสือมาร่วมปล่อยทุกท่านขอบคุณผู้รับหนังสือนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่มาอำนวยความสะดวกทั้งเรื่องน้ำท่าฟืนไฟนะครับและก็ทุกอย่างนะครับวันนี้สำเร็จด้วยดีนะครับกิจกรรมปล่อยหนังสือเซฟวันนะครับคุณธีรพัฒน์พูดอะไรหน่อยไหมครับสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับในนามตลาดนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วม รับหนังสือนะครับในกิจกรรมการปล่อยหนังสือครั้งนี้นะครับโอกาสหน้า ทางตลาดจะประสานกับทางคุณพิเศษหรือเครือข่ายการปล่อยหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะครับว่า จะมีจัดขึ้นเมื่อใดนะครับเราจะพยายามจัดถ้าเป็นไปได้นะครับจัดเดือนละหนึ่งครั้งนะครับถ้าเป็นไปได้ก็เพื่อจะแจกหนังสือและปล่อยหนังสือให้กับท่านที่สนใจนะครับในตลาดเซฟวันหรือในจังหวัดนครราชสีมาแล้วนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับเราขอยุติการใช้เครื่องขยายเสียงณบัดนี้นะครับขอบคุณนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสวัสดีครับ